โอเคครับทุกคนนะฮะต่อไปเราจะเล่นกิจกรรมซ่อนแอบกันนะครับผมจะให้น้องๆแอบนะครับแล้วผมก็จะหานะครับหาผู้โชคดีเนาะใช้คำว่าหาผู้โชคดีนะครับผมจะแจกตัวละครทั้งหมด5ตัวด้วยกันนะครับมีทั้งมีฮอกลักซัส มาละผู้กาโลและโคนันนะครับกิจกรรมวันนี้นะครับมีง่ายๆเลยนะครับก็คือ บอกไปแล้วเนาะ ใครกดไลค์ถึงก็ได้นะครับใครไม่กดไลค์ก็ไม่ได้นะครับเราจะแจกคนในเซิร์ฟวีก่อนนะครับอันนี้คือกิจกรรม100ไลค์นะซ่อนแอบนะครับคนดูนะ100ไลค์นะครับผมล่อนแอบนะครับมาแล้วผมจะให้ทุกคนไปแอบนะครับผมให้เวลาทุกคน12ถึง23นะครับ นะครับผม12ถึง23นะครับผมจะหานะ12ถึง23นะครับผมจะหานะครับให้น้องๆไปแอบนะครับให้น้องๆไปแอบนะครับไปแอบเลยครับ ไปแอบเลยนะครับถ้าผมเจอคนไหนผมจะนับคนนั้นเป็นคนเลขคนหมายเลข1หมายเลข2หมายเลข3ไปเรื่อยๆนะครับนะฮะผมจะนับแล้วนะครับผม นะครับผม โอเคแล้วผมเอาคนที่10ละกันแล้วก็เอาคนที่10เอาเลขใกล้ๆบ้างคนที่10กับคนที่5แล้วกันนะครับสำหรับ100ไลค์นะครับผม นะครับผม แล้วก็คนนั้นให้ด้วยละกันนับคนที่15ละกัน10 5 10 15ละกันนะครับผมตอนนี้เซิร์ฟวีผมคิดว่าน่าจะมาสัก30คนได้นะครับในเซิร์ฟวีผมนะ ก็ใครที่อยากได้ตัวละครก็เอาเลยครับมาจัดเลยครับผมสวัสดีครับเล่นด้วยครับมาเลยครับ มานะผมจะแจกแล้วนะครับคนดูนับอีก2นาทีนะ นะครับผม ครับเที่ยง33นะครับพูดผิดเที่ยง33นะครับ มาแล้วนะครับทุกคนมาแล้วนะทุกคน นะทุกคนทำไมมันค้างเอ่ย นะฮะ มาหรือยังพร้อมหรือยังครับ นะฮะเที่ยง33นะครับ เที่ยง เอาคนที่5 10 15นะครับ โอ้ยเปรี้ยวมากเลย อีก2นาทีนะครับอีก2นาทีนะครับ อีก2 นาทีนะครับทุกคน สุดท้ายได้ปะครับ สุดท้ายไม่ได้ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ไม่ต้องแอบครับคนดู เฮ้ย ตัวอะไรอ่ะ ตัวอะไรอ่ะ ตัวอะไรอ่ะคนดู ให้อุ่นครับ ตัวอะไรอ่ะ ดีจ้า สวัสดีครับ มันคือตัวอะไรคนดูใครรู้บ้าง แกง <laughs> แกงใช่ไหม เออ มันแกง มันแกง กระหล่ำปี ขอบคุณมากครับ โดนแกงนะทุกคน ราคาเถื่อนมากนั่นน่ะ ไม่ใช่คนจริง ไม่เอา ไม่ใช่คนจริง พิมพ์บอกเลย ไม่ต้องการคน ไม่จริงครับ นี่นะครับผม นี่ <coughs> นะฮะ เซิร์ฟผมต้องการคนจริงนะครับ ไปทุกคน เราไปหากันดีกว่า 33 แล้ว ไปแล้วทุกคนไม่สนใจ ไม่ต้องการคนไม่จริงครับ ไปแล้วก็ นะฮะ ผมต้องการคนที่5 คนที่10 และคนที่15 นะครับ Let's go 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 อยู่ไหนเอ่ย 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 พี่แบงค์อยู่ไหนครับ ผมกำลังหาครับ นี่ไงคนแรกผมเจอละ ผมเจอละ คิดว่าหาว่าแอบง่ายไง ฮะ 13Y ไปกันต่อครับคุณดู ตรงไหนอีกนะ ตรงไหนอีกนะ ตรงนี้ผมว่าตรงนี้ชัวร์ ผมว่าตรงนี้ชัวร์ มีเยอะชัวร์ ฮ่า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  เบคอน เอนโซ นะครับผม ฮ่าฮ่าฮ่า เอนโซ นะฮะ เบคอน นะฮะ คนที่3แล้วนะครับผม ใครจะเป็นคนที่4และคนที่5นะทุกคน แต่เรามาลุ้นกันนะครับผม ต้องให้ผมหานะครับผม ผมไม่นับนะ ผมไม่ได้หานะครับ อ่ะคนที่ผมเห็นเท่านั้นนะตรงนี้มีหรือเปล่านะ หรือว่ามันหนีไปแล้วนะ หนีไปแล้วหรือเปล่า นี่ไงฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่า83ฮ่าฮ่า เนี่ยผมนะครับผมไปอยู่ไหนเอ่ยอยู่ไหนเอ่ยอยู่ไหนเอ่ยหมดหรือยังหมดหรือยัง ไม่มีก็ไปดีครับก็ล่วงไปดีครับ สวัสดีครับ ผมยังไม่อ่านแชทนะทุกคนนะเดี๋ยวจะหาว่าโกงนะครับผมขอหาก่อนนะครับ นี่ไงเพียบเลย นี่ไงเดี๋ยวนะ คนนี้ชื่ออะไรนะ น้องจีจีนะครับผมน้องจีจี S S S N O นะครับคนที่5นะครับผม ได้แล้วคนที่5นะต่อไปหาคนที่6กันนะครับ อยู่ไหนเอ่ยอยู่ไหนเอ่ย ไหนเอ่ยไม่มีอ่ะนี่ไงเจอแล้ว นี่คนที่6นะครับน้อง55147นะครับ แหมนอนสบายนะ141หรือเปล่า147นะฮะ141นะครับผม เจอแล้วเจอแล้ว นะไปต่อไปไปหาต่อดีกว่านะครับผม ไปหาต่อดีกว่าทุกคนผมยังไม่อ่านแชทนะครับผมทำกิจกรรมหาตัวละครอยู่นะครับ หาคนอยู่นะทุกคน หายไปไหนแล้ววะนี่ไงเอาไปไหนแล้ววะ ไม่ใช่น้องคนนี้นะฮะ ไม่ใช่น้องคนนี้นะตกใจหมดนะครับ ทุกคนคิดว่าอยู่บ้านหลังนี้ปะ ทุกคนคิดว่าอยู่บ้านหลังนี้ปะ นี่ไงโอ้โหเต็มเลย โอ้106กับ158น้องแมคเคิลนะฮะ นะคนที่8นะครับ106นะครับชื่ออะไรอะนะ ชื่ออะไรชื่ออะไร106เวล106นะครับ นะโอเคนะครับ โอเค โอ้ยนี่นะเต็มเลยเต็มเลยเต็มเลยนะนะครับ106นะครับผม104 52 Y นะฮะคนที่9นะฮะ ไปคนที่10นะทุกคน ใครดีนะ ต้องแอบจริงนะไม่แอบผมไม่ให้นะ ครับไม่แอบผมก็ไม่ให้นะครับ นะอยู่ในอินหรือเปล่า สวัสดีครับสวัสดีครับ เดี๋ยวพึ่งนะคนผมทำกิจกรรมอยู่นะครับ อันนี้กิจกรรม100ไลค์นะครับ100ไลค์เนาะกิจกรรม100ไลค์นะครับผม นะต้องแอบนะทุกคนไม่แอบไปก็ไม่ได้นะครับผมไม่มีตรงนี้ไม่มี ไม่มีคอมเมนต์ผมว่าอยู่ในเตาเผาชัวร์ ชาโด ชาโด IP ชาโดนะครับคนที่10นะครับ นะครับผม อันนี้ไม่ปิดเทรดก็เรียบร้อยดีครับ ไม่ปิดเทรดก็เรียบร้อยดีครับน้องไมค์คิดในนะน้องไมค์คิดเดย์นะครับคนที่11นะครับผม ไมค์คิด เดย์นะครับ คนที่12ครับ ไปคนที่12ครับ ไปหาต่อครับผม อย่าเพิ่งท่อครับ อย่าเพิ่งท่อนะ หาซิหาซิ นะครับ เอ้ย แน่138นะครับผม แคปชื่อไว้ก่อนนะครับผม คนที่13นะครับผม นี่ไงมีครูเจอยังอ่ะพี่เจอแล้วเนี่ย <laughs> ไม่มีอ่ะตรงนี้ไม่มีอ่ะ คิดว่าแอบมิดกันหรือไง น้องนัทนะครับผม น้องนัทนะฮะ โอ้โห แอบมิดมากมั้งเนี่ย อะไรเนี่ย อะไรนะน้องดาร์กเหรอ <laughs> 14 14น้องดาร์กก็สั้น <laughs> โอเค ต่อไปคนที่15ทุกคน จะไปหาคนที่15กันนะครับ คนที่15นะครับ คนที่15อยู่ไหน นี่ไง เจอละ นี่ไง เวลอะไรอะ เวล9เหรอ เวล20อะไรอะ ชื่ออะไรอะ เวล94อ่ะ ได้ชื่อละ GIUT ไทยใหญ่54 53โอเคครับผม นะทุกคน ใครอีกนะ ใครอีกนะ มีอีกไหม มีแถมไหม มีแถมไหม ไม่มีละ ทุกคนครับ ตรงนี้ก็ไม่น่ามีแล้วครับ โอ๊ย ไม่มีแล้วครับ ไม่มีแล้วครับ โอเค โอเคครับ ก็ นะ ประมาณนี้นะครับ ทุกคน ประมาณนี้นะ นะฮะ ก็กิจกรรมนะครับ 100 ไลค์ มีใครบ้างไปที่ summon ครับ 100 ไลค์ มีใครบ้างไปที่ summon ครับ มา คนดู 100 ไลค์นะครับ มีคนที่ได้ตัวละครจากผมไปนะ 3 คนละกันนะครับ 3 คนละกันนะครับ ก็มีคนที่5นะครับ ชื่อน้อง จีจีนะครับผม นะครับ คนที่5นะ เราจะเอาคนที่10กับคนที่15และคนที่5ด้วยนะครับ คนที่10ชื่อกับ RIP Shadow นะครับ คนที่15เท่ากับน้องกลายนะครับผม น้องกลายนะ นะครับผม ผมตั้งให้แล้วนะครับ ประมาณนี้นะ นี่นะครับ คนที่5ครับ ชื่อ GGSSSUU นะครับผม นะครับ คนที่5นะ ผมอยู่บนนี้ บนไหนครับ นะครับผม มาครับ มาแจกกันดีกว่า ผมหาไม่เจอจริงดิ ใช่ครับ หาไม่เจอครับ เนียนจัดเลยอ่ะ อ๋อ นี่ไงข้างบนอ่ะ <laughs> ข้างบน มีคนอยู่ข้างบนด้วย ไม่เจอ ไม่ได้มองท้องฟ้าเลยครับ น้องคนนี้นะครับ GGSSNO นะครับ คนนี้นะครับผม นะฮะ คนนี้นะครับ แล้วคนที่10นะครับ คนที่10ก็คือคน RIP Shadow นะครับผม SANDOW นะครับผม นะฮะ ผมคนที่9เกือบได้แล้ว แล้วคนที่15นะครับ เท่ากับน้องคนนี้นะ น้อง GIYUTHALTI นะครับ จุด 543นะครับ น้องคนนี้นะครับผม นะครับผม เดี๋ยวผมจะให้รางวัลนะครับวันในวันพรุ่งนี้เนาะเดี๋ยววันพรุ่งนี้น้องมารับรางวัลนะครับอย่าลืมมารับรางวัลนะครับ นะครับเดี๋ยวผมจะให้รางวัลตามนี้เลยนะครับคนแรกนะครับจะได้ตัวอะไรเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับตัวแรกนะครับคนแรกจะได้มีฮอกนะครับจากน้องจีจีนะครับรับมีฮอกนะครับ พิมพ์บอกกันตรงนี้เลยนะฮะ รับมีฮอกนะครับคนที่สองนะครับน้องชาโดจะได้รักซัดนะครับ น้องชาโดจะได้รักซัดนะครับ รักซัดนะครับ คนที่15นะครับ คนที่10คนที่3นะครับก็จะได้โคนันไปนะครับ นะครับต่อไปกิจกรรม200ไลค์ครับ200ไลค์ครับแจก มาละบวกคุกก้าโลนะครับนะครับผมวันนี้จะขอย้ายไป100ไลค์แล้วกันเนาะคนนั้นนะต่อไปมาละบวกผู้กล้าโลนะครับ200ไลค์นะครับน้องๆนะครับ เฮ้ยขอบคุณครับขอบคุณของขวัญนะครับขอบคุณของขวัญใน TikTok ด้วยนะครับโอเคเราขออนุญาตมาอ่านแชทกันนะครับต่อไป200ไลค์ไปตรงนี้ครับคนดูไปตรงนี้ครับเดี๋ยวผมจะให้ทุกคนไปวิ่งแข่งกันครับ ทุกคนครับเดี๋ยวผมจะให้ทุกคนไปวิ่งแข่งกันนะครับ ทุกคนเราต้องไปอยู่ตรงนี้นะเอาที่เวลทุกคนแตะต้องถึงได้นะทุกคนนะ ไปตรงออฟ ไฟครับ เราให้แป๊บนึงครับมาอยู่ตรงนี้ครับทุกคนมาตรงนี้ครับมาตรงงูตรงนี้ครับ ตรงงูตรงนี้นะครับน้องๆมาตรงหน้างูตรงนี้ครับน้องๆ200ไลค์ครับ พี่ครับรับทางไหนครับเดี๋ยวทักเพจมาก่อนอย่าเลยครับอย่าเลยครับอย่าเลยตัวผมครับเราจะเล่นกิจกรรมวิ่งแข่งกันนะครับ นะครับอย่าเลยผมอย่าเลยผม เรา จะวิ่งแข่งครับอย่าเลยผมครับเราจะไปตรงออฟบอลลูนนะเข้าตรงออฟบอลลูนเสร็จคนแรกนะครับคือคนแรกที่ได้รางวัลนะ ยังครับต่อไปแจกมาละนะครับใจเย็นยังไม่ถึงอย่าเกินอย่าเลยอย่าเลยอย่าเพิ่งไปยังไม่เริ่มเลย <laughs> ยังไม่เริ่ม ยังไม่ได้นับเลยสวัสดีครับสวัสดีครับมาใหม่ครับสวัสดีครับผม ครับผม <laughs> สวัสดีคุณต้อง ด้วยนะครับสวัสดีต้องคงด้วยนะครับเฮ้ยอย่าเพิ่งไป มานี่ก่อนมานี่มานี่โอ้โห มานี่มานี่แล้วใครอย่าโกงนะอย่าโกงอย่าเหลี่ยมนะฮะ มานี่มานี่นะครับผม นะมานี่มานี่มาอยู่ตรงนี้มาอยู่ตรงนี้ มาอยู่ตรงนี้ครับมาอยู่ตรงนี้ทุกคนขึ้นไปตรงหัวมังกรเลยครับทุกคนขึ้นไปตรงหัวมังกรเลย ขึ้นมาตรงหัวมังกรให้หมดเลยครับขึ้นมาหัวมังกรให้หมดเลยผมจะอยู่ข้างล่างคนเดียวทุกคนขึ้นมาตรงหัวมังกรเลยนะครับสวัสดีค่ะสวัสดีครับสวัสดีครับโต้คุงครับโต้คุงสวัสดีครับสวัสดีคุณโต้งฮะ นะครับเอ้ยเขาเป็นยูทูบเบอร์เหรอสวัสดีครับสวัสดีครับทำไมมันขึ้นถูกอ่ะติ๊กถูกอ่ะสวัสดีครับขึ้นมาตรงหัวมังกรให้หมดเลยแล้วผมจะแจกมาลากับผู้กล้าโล่แล้วนะครับ นะใครอยู่ข้างล่างผมไม่ให้นะผมจะติดแบ็คลิสต์นะครับน้องจะไม่ได้นะครับขึ้นมาตรงหัวมังกรให้หมดเลยแล้วผมจะบอกกติกาง่ายๆนะครับ วิ่งนะครับผมจะนับ ผมจะนับ นะครับจะนับ1 ถึง 3นะ1 ถึง 3นะครับ ทุกคนใจเย็นนะ ว่าแต่เจ้าของช่องชื่ออะไรครับมหาเทพแบงค์แบงค์ครับแบงค์แบงค์สุดหล่อครับชื่อเล่นชื่อแบงค์แบงค์สุดหล่อครับ ป่าครับผมเอาปากกามาเขียนไม่ใช่ละ ไม่ใช่แล้ว นะครับผม นะ ไหนดูซิไหนต้องส่องซิเดี๋ยวส่องยูทูบเบอร์คนนี้ก่อนนะฮะ <laughs> สวัสดีครับ มาเลยครับมาเลยครับมาเลยครับ มายังมายังมายัง มายังครับมายังมาหมดยังครับมาหมดยังมาตรงมังกรนะ นี่อุ้ยผู้ติดตามเป็นแสนเลยอะครับอุ้ยเกินไปอะ เกินปุยมุ้ยอุ้ยผู้ติดตามเป็นแสนขึ้นมาดูช่องผมอะเกินปุยมุ้ยเฮ้ยมาดิเฮ้ย <laughs> เครื่องตรงมังกรดิน้องน้อง น้องๆเครื่องตรงมังกรพี่อยู่ไหนครับพี่อยู่ตรงหัวมังกรเนี่ยหัวมังกร <laughs> เมื่อกี้มีคนร่วมไปด้วยนะครับผม FC พี่เขานะครับเลยตั้งชื่อตามครับไม่ใช่ละคุณโต้งนะ มาตรงหัวมังกรน่ะห่วยว่าหูเรื่องปะนี่นะฮะ ตัวฟอร์มครับมาหัวมังกร เอ้ยเดี๋ยวก่อนครับมาเจอช่องผมได้ยังไงครับผมขอถามก่อน นะมาเจอช่องผมได้ยังไงเอ่ยช่องผมเป็นช่องโนเนมนะครับแต่ที่รู้ที่ผมรู้ผมเป็นช่องโนเนมชนโนเนมนะครับแต่ผมหล่อมากนะครับที่ผมรู้นะโอเคทุกคนพร้อมยังเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเพิ่งวิ่งลงมาก่อนพร้อมยังพร้อมยัง พร้อมยังพร้อมยัง อยู่ตรงหัวมังกรนะใครวิ่งใครเดี๋ยวผมบอกกติกาก่อนบอกกติกาก่อนบอกกติกาก่อนใครวิ่งไปถึงบอลลูน ต้องเข้าบอลลูนก่อนนะ ก่อน ชนะนะครับนะครับผมจะวิ่งนำไปก่อนนะ นึงอย่าเพิ่งวิ่งอย่าเพิ่งวิ่งขึ้นมาก่อน <laughs> ผมเป็นคนที่เดินผ่านมาฮะอ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับเดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวผมต้องไปป่วนคนแล้วแหละ นะครับเฮ้ยสวัสดีครับสวัสดีคนดังด้วยนะครับ น่ารักที่สุดเลยอ่ะคุณต้องคุณโต้งนะจะพูดคุณต้องเดียวขึ้นมา โอ้ยมาฆ่านี่ <laughs> ขึ้นมาครับสวัสดีครับพี่ชายสวัสดีครับสวัสดีครับแบงค์ครับอย่าลืมนะครับโอเคครับเดี๋ยวมาทักมาที่เพจนะขึ้นมาหัวงู เร็ว ขึ้นมาหัวงูมันดื้อจังวะ ขึ้นมาหัวงูนะฮะ ก่อน นะ ขึ้นมาหัวงูก่อนผมจะนับ ผมให้ผมนับก่อน ให้ผมนับก่อน <laughs> ไอ้ผมนับก่อน ผมชุดเกราะไม่ได้เลย ขึ้นไปขึ้นไป ขึ้นไป <laughs> ดีครับ ขึ้นไปบอกให้ขึ้นไปขึ้นไปตรงหัวงูเร็ว โอ้ยเนาะ ให้ผมนับก่อน โอ้ทีนี้มากันเต็มเลยทีนี้ โอ้โอ้โอ้ โอ้นะ ไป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  มาใครอยู่ข้างล่างไม่เอาแล้วนะไม่ให้แล้วนะถ้าอยู่ข้างล่างน่ะ นะฮะใครอยู่ข้างล่างผมไม่ให้แล้วนะ ขึ้นมาบนหัวงูเห็นไหมเนี่ย นะฮะ เอาทีนี้เต็มกันหมดเลยเอา ขึ้นมาตรงหัวงูเอาเร็วๆเป็นการที่วุ่นวายมากครับจังหวะนี้จะเล่นแต่ละทีนะกิจกรรมเนี่ย นะกิจกรรมง่ายๆคนแค่ขึ้นมาตรงหัวงูนี้ บอลลูนตรงไหนครับ ไปออฟบอลลูนครับ อ่ะแป๊บหนึ่งครับ มาเลยจะแจกมาแล้วเนี่ย นี่นะครับไปยังมายังจุกแม่งดีกว่าวะ <laughs> จุกนะไปเปลี่ยนภารกิจ นอกจากไป story ไปแล้วครับไป story ใครไปคนแรกก่อน ไปแล้วครับใครอยู่ข้างหน้าผมไม่นับนะผมบอกเลยใครอยู่ข้างหน้าผมไม่นับนะปองไปแล้วผมไม่สนใจ ใครหาผมเจอก่อนคนนั้นเอาไปเลย นะครับ ใครหาผมเจอก่อนคนนั้นเอาไปเลยครับ ใครหาผมเจอผมคนนั้นเอาไปก่อนเลยครับผมจุกแม่งเลยครับจังหวะนี้ จุกแล้วครับผมจังหวะนี้ผมจุกแล้วฮะใครหาผมเจอก่อนเอาไปเลยครับ นะครับนอนๆโอเคครับ ครับนอนๆนับนอนๆโอเคครับ ครับผม มีคนหาแล้วเฮ้ยลงแล้ว มาแล้วครับผมไปแล้วครับผมจังหวะนี้ผมจุกไปนะฮะใครหาผมเจอครับผมบอกเลยครับผมจังหวะนี้ครับผมเฮ้ยติด อุ้ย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 มีคนเจอผมแล้ว มีคนแอบมีคนแอบเฮ้ยไปแล้วครับผมจุกไปแล้วครับผมจุกไปแล้วครับผมจุกไปแล้ว ไปแล้วไปแล้วไปแล้วมีคนวิ่งกันตามผมเลยเต็มหมดเลยตายแล้ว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 โอเคโอเคโอเคทุกคนปลอดภัยแล้ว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  โอเคครับทุกคนตอนนี้เราอยู่ตรงนี้แล้วนะครับทุกคนโอเคครับ ครับโอเคเดี๋ยวจุกคนดูนะ ทุกคนเราหาที่ปลอดภัยก่อนนะครับ โอเคครับ ครับตรงนี้เฮ้ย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 ไม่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  ไม่ เราไม่สนใจไม่สนใจไปสนใจตอนนี้จังหวะนี้ใครไปบอลลูนก่อนเอาใครไปบอลลูนก่อนเอาใครไปบอลลูนคนแรกเอาไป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  นะแม่งไม่มาตรงงูดีนักนะครับ ไม่ใช่บอลลูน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 ทุกคนออฟเงินออฟเงินออฟเงินคุณดูออฟ30ออฟทุกคนออฟ30ออฟ30ทุกคน ทุกคนมาออฟ30ทุกคน ทุกคนออฟ30เร็ว35 35เร็ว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  ออฟ35เร็วมาละมาละเอามาละเร็วทุกคนออฟ35คนแรกคนแรก คนแรกคนแรก คนแรกครับคนที่สองได้ผู้กาโลนะ คนแรกครับได้คนแรกแล้ว น้องโดป้าปาร์คคนที่สามคนที่สองคนที่สองน้อง83ครับ โอเคได้ละได้ผู้โชคดีแล้ว คนแรกนะครับ อ่ะออกดิรออะไรจริงๆเองจะเล่นไง นะครับเนี่ย นะครับ นะ คนแรกนะครับ มาแล้วนะครับผม นะครับคนที่สองนะครับ คนที่สอง อะไรนะคนที่สองให้อะไรนะกาโล <laughs> ลืมนะฮะ มาโอเคครับประมาณนี้นะครับผมก็เดี๋ยวเราไปแจกกันที่หน้า summon เนาะมาบอกคนดูก่อนละกันนะครับกิจกรรมแจกตัวนะครับผมเรามีแจกทุกวันนะครับผมพี่ก็เลือกจุกอยู่นั่นแหละใช่ครับต้องจุกครับคนดูถ้าไม่จุกคนดูก็จะไม่ทำกติกาที่ผมนะฮะทำกติกาที่ผมบอกเนาะ โอเคเนาะตามนี้เลยนะครับมาเรามาประกาศรายชื่อก่อนนะครับผมว่าใครได้ตัวละครบ้างเนาะนะครับผม กิจกรรมนะครับ100ไลค์นะครับก็ใน YouTube เนาะก็น้องคนนี้เลยนะครับรับไปเลยนะครับมีฮอก1ตัวนะครับผมส่วนน้องคนนี้ RIP Shadow นะครับรับไปเลยครับลักซับ1ตัวนะครับต่อไปนะครับคนที่15นะครับรับไปเลยครับโคนันนะครับผมชื่อ GIYUG Thailand นะครับผมนะคนที่ส่วนกิจกรรมที่200ไลค์นะครับผมคนที่1นะครับได้มาละนะครับผมเลเวล143เนาะนะครับผมไปไหนแล้วล่ะนะครับชื่อน้องดูนะฮะเดี๋ยวขอก๊อปชื่อก่อนนะเดี๋ยวลืมนะ ดูปาร์คนะฮะปาร์คพินนะครับผม ได้มาแล้วนะครับคนที่2นะครับชื่อน้องเวล83อยู่ไหนแล้ววะ น้องเนี่ยนะน้องคนเนี่ยดีอะไรอะ เนี่ยน้องคนนี้นะครับผมน้องดี EI นะครับผม ขออนุญาตก๊อปชื่อหน่อยละกันนะครับเวล83เนาะ945 94R นะครับผม 94R นะครับผมประมาณนี้นะครับผมกิจกรรมเราวันนี้ได้แค่250ไลค์เองนะครับอดแจกเก้อดแจก Star Pass อดแจกแบ็กแมนอดแจกวอล5รางวัลใหญ่ๆนะครับคนดูนะก็ไม่เป็นไรนะครับรางวัลวอลไม่ถึงก็ไม่เป็นไรนะครับน้องๆก็เอาไว้พรุ่งนี้ต่อแล้วกันแต่พรุ่งนี้เรามาแจกกันเหมือนเดิมนะครับน้องๆก็ คลิปกิจกรรมวันนี้ก็เอาไว้เท่านี้แล้วกันนะครับเดี๋ยววันพรุ่งนี้เรามาทำแจกกันอีกดีกว่านะครับน้องๆโอเคไหม ก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับ ผมเป็น YouTube No Name นะครับก็ฝากติดตามด้วยนะครับผมก็ไม่มีอะไรมากมายครับแต่รู้ที่รู้ผมมหาเทพแบงค์หล่อมากๆนะครับผม stream ทุกวันนะครับตั้งแต่ 9:15 ถึง บ่ายโมงตรงนะครับทุกคน